ไอ้จี
แล้วทีนี้ หนู ก็ลองคุยกับป๊ากับรีคอนบอกว่าถ้าแบบมี story ถามว่า มันอาจจะดึงให้คนในแก๊งกลับเข้ามาแบบ มาอยู่กันเป็นก้อนมากขึ้นหรือเปล่าหนูก็คิดอยู่ว่า
เป็นก้อนเป็นก้อนนี่มีกลิ่นไหมครับ
มีครับเหม็นตุตุ
อืมผมไม่เห็นด้วยนะแต่ก็แล้วแต่เราอะ เพราะว่าการตีกับ OVER ผมว่ามันจะทำให้เราไฟมอดเปล่าๆนะ
ไฟมอด
แต่ผมได้หมดอะ
เล่นจริงเจ็บจริง
แต่แต่ตีก็ต้องบอกว่าตีจริงก็เจ็บจริงนะ
ไม่
ด่าก็ด่าจริงนะ
ถ้าถ้าถ้าตีแล้วจะแบบมีแบบ ไม่ นัดกันเข้าออกกันเข้าหรือเปล่าออกพร้อมกันนัดกันเข้าอย่างเงี้ย มันแบบถ้าอย่างนั้นมันเป็น story ที่น่าเบื่อ แต่ถ้าเราใช้ชีวิตในปัจจุบันอะมันมันโอเค เข้าใจปะพอมีตีแล้วพอไม่ไหวปุ๊บแบบนัดกันเข้าเฮ้ยเดี๋ยวเข้าเวลานี้เดี๋ยวออกเวลานี้นะอะไรเงี้ยเราต้องเราต้องมานั่งรออะไรเงี้ยอ้าวแต่ว่าเป็นเวลาเป็นเวลาปกติแม่งเอา
คือ
อยู่อยู่กันอะไรเงี้ย
เอาเอาจริงๆคือหนูอยากเล่นแค่รีเดียวนี่แหละแบบให้แบบให้แก๊งมันรู้สึกว่าถ้ามันมี story ขึ้นมาจริงๆนะถ้าพวกมึงยังฟาร์มกันอยู่แค่เนี้ยมันไม่มีทางรอดเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
อยากเล่นรีเดียวเรียว
ใช่ใช่คือคือพวกหนูสามคนนะคิดกันเองนี่แหละยังไม่ไม่ได้คุยกับใครในแก๊งเลยเพราะว่าหนูมองว่าถ้าเป็นการคุยเป็นการปรึกษากันมาแล้วแบบว่ามาคุยว่าขอเล่นอย่างเงี้ยแก๊งหนูไม่เล่นแน่นอนเข้าใจใช่ไหมคือมันเหมือนแบบมันมันเล่นกันไม่เต็มที่แล้วไฟมันก็ไม่ได้เพิ่มอ่ะ เพราะว่าคืออย่างอ่ะตอนแบบตอนแรกแก๊งหนูใช่ไหมมีมีอาวุธกันแค่คนเดียวคือไอ้เบิ้มอ่ะตอนแรกที่ไปเล่น airdrop มันก็มันเคี่ยวกันแล้วมันก็แบบรู้สึกแบบมีไฟในการขึ้นอาวุธ แบบไอ้เหี้ยกูอยากมีกูอยากมีอาวุธแบบกูอยากสู้คนอื่นได้อะไรเงี้ยก็ดันดันดันกันมาจนแบบจะครบอยู่แล้ว แล้วพอมาทีนี้พอมันใกล้จะครบปุ๊บ เหมือนแบบอ๋อก็อาวุธขึ้นแล้วทำอะไรต่อดีวะอะไรเงี้ยเข้าใจใช่ไหมคะเพราะว่าประเทศมันมันเอาตรงๆหนูว่ามองสำหรับหนูหนูมองนะมันช้ามากนะตอนนี้อ่ะ มันไม่มีอะไรใหม่ๆเข้ามาเลยแล้วมันก็เลยทำให้น้องหลายๆคนเริ่มแบบ เบื่อ กับการทำอะไรเดิม
เอ็ม ซี ไง สนุกออก
ไม่ตี เอ็ม ซี วะ
อืม
ว่าพี่ว่า
ๆ ที เค เอ็ม ซี เหรอ
ใช่ ที เอ็ม ซี เอ็ม ซี ของของก็มีนะ
เขาก็อยากเล่นเขาก็ feel เราเขาก็ไม่มีอะไรทำเหมือนกันก็
ตอนนั้นพี่
ตรงกัน
ตอนนั้นเห็นเหมือนมี story กับสูตรเทาไม่ใช่เหรอเราอะ
ไม่ได้มี
หมดเลยไล่ตีให้หมดทุกแก๊งเลย
คือของ
ไม่มันก็ต้องอยู่ต้องอยู่ในฐานที่มึงสนุกด้วยเมื่อตีกับ OVER มึงดูดิขนาดวันนี้ไม่มีอะไรทำมึงดู OVER อยู่นี่ มันตีกับ OVER มันจะสนุกจะได้เล่นได้ยังไงก็ไปอยู่ใน rate ที่สนุกด้วยดี
ไปเวเก่งซะแล้ว
เรามาตีกับ OVER เราไม่ได้แล้วครับ
ใช่ไม่ได้เล่นกูก็ไม่ได้เล่นนะไม่ได้ว่ามึงไม่ได้แล้วกูไม่ได้เล่น
แต่ถ้าอยากเล่นเล่นได้แต่จะได้เล่นหรือเปล่า
แต่ถ้าอยากเล่นยืนยันที่อยากเล่นกับ OVER ก็ได้ครับไม่ติด ไม่ติดอยู่แล้ว
เพื่อจะชนะก็ได้นะ
โอ้ยเหี้ยมาเอาตังค์ที่โดนเรียกตอนจบไปทำของดีกว่าไหม
อืมแต่บอกนะว่าเล่นเล่นกับ OVER เล่นเฉยๆไม่ได้นะ ต้องมีเสียอะไรแน่นอนนะ
อืมใช้ของอะอะไรโยนหรือเปล่า
ใช้พวกพวกพวกผมก็ใช้ของอ่ะ อืม
เยอะไปเยอะ
ลอง ลองไปลองไปขอเล่นกับแก๊งอื่นก่อนไหม
ได้ครับได้เดี๋ยวลองไปคุยกัน
กับกับ OVER ผมว่ามันอาจจะยังไม่ใช่ทางที่ดีอ่ะ
เขามาตายแท้
เข้าใจครับเข้าใจ
อืม ใช่ เอาไว้เราไปเล่นกับแก๊งอื่นก่อนดีกว่า แล้วเราค่อยมาเล่นกับพวกผมดีกว่า ผมไม่อยากเป็น ไม่อยากทำให้คนต้องเลิกเล่นอีกอ่ะ ไม่ใช่ดิ มันก็ไม่ใช่ว่าพวกผมหรอกแต่ว่า ไม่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 อยาก ไม่อยากแบบว่า ไม่อยากทำให้เราไฟมอดอ่ะ อืมใช้คำนี้ดีกว่า
เริ่มจากตีแก๊งเล็กก่อนดีค่อยไปตีแก๊งใหญ่
คือหนูเอาจริงๆเลยนะหนูแค่แบบอยากเล่นให้มันแบบเหมือน เหมือนอยากดึงคนกลับเข้ามาออนในประเทศมากกว่าพี่เข้าใจใช่ไหมคือ
สวัสดีครับ
อย่างตอนที่หนูเคยมี story กับประชาชนอะตอนแรกหนูมีกันอยู่ในประเทศแค่สามคนเองนะ
พี่เซเซไหนวะอ๋อเซล่า เซล่า
พอแบบพอรู้พอเพื่อนมันแบบพอเริ่มรู้ทยอยรู้กันก็แบบ
เซล่าสวัสดีครับสวัสดีครับเซล่ามาได้ไงวะน่ะตาตึงจัด สวัสดีครับเซล่าเพิ่งเห็นก็ว่าแชทมันพิมพ์อะไรวะไหวเหรอ
เข้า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 กันมาจนแบบเกือบเต็มอะ
เอ็ม ซี ของเขาเยอะมากน่าจะไหว
ก็คือเต็มสล็อตเลยวันนั้นอะที่มาเล่นกับประชาชนอะ
ยี่แก๊งหญิงโคตรใจถึงอะเซล่ามาขอมาขอตีโอเวอร์อะ
แต่ก็คือตอนนั้นคือมันแบบมือเปล่ากันหมดเลยไงมันก็เลยแบบ ค่อนข้างที่จะแบบ
แอบมาดูประจำอะโอ้โหยินดียินดี
เสียไปเยอะอยู่เหมือนกัน แต่มันก็ทำให้น้องในแก๊งแบบมีไฟไงแต่ว่าทีเนี้ย
ยินดีเซล่า
ก็อย่างที่พี่อ้วนบอกว่าก็ไม่รู้ว่าถ้าสมมติมาเล่นกับพวกพี่แล้ว
นี่แก๊งหญิงแม่งโคตรถึงอะแม่งมาขอตีโอเวอร์อะ โคตรสุดอะ
น้องมันจะคิดแบบว่าเรื่องแบบเรื่องไฟนี่หนูก็ไม่มั่นใจ
อืม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็ถามว่าสถานการณ์แก๊งตอนนี้คือสมหญิงก็อยู่ในระดับที่ค่อนข้างแย่เลยแหละพี่เอาจริง
เขาเรียกว่าหาประสบการณ์แต่ประสบการณ์มันจะหนักไป เซล่าเออจริง
มันแย่คือมันแย่แบบไหนดีวะ
อืม ก็ถ้าแบบพี่พอจะจำได้ใช่ไหมว่าสมหญิงเข้ามาก็จะยืนตรงนี้กันตลอดใช่ไหมว่าก่อนมันจะมีอยู่แบบ
อืม
สิบคนขึ้นตลอดอะที่ยืนกันเป็นก้อนอะ และตอนนี้ก็เหลือแค่เนี้ยพี่หนึ่งสองสามสี่ ซึ่ง มันก็ด้วยปัญหาของเขาเองแล้วก็ เมื่อเมื่อกลางวันเมื่อตอนก่อนเรียนหนูก็นั่งคุยกับพี่ต้าอยู่เหมือนกันว่าเออแบบไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันให้คนมันกลับมาอยู่กันเป็นแก๊งเป็นก้อนเพราะว่าแบบ
อ้าวมากูเฉยเลย ใช่ผมผมมากลัวเขา
คนที่อยู่กันจริงๆมันก็อยู่กันแค่เนี้ยส่วนที่เหลือก็คือแบบ
สิ่งที่เขาฝันหวังไว้ ว่าจะให้มันออกมาแบบนี้แบบนี้แบบนี้แต่พอตีโอเวอร์เสร็จมันออกมา
ติดโอซีบ้าง แยกไปฟาร์มคนเดียวแบบไม่มาอยู่กับแก๊งเลยมันก็มี
ตรงข้ามกับที่เขาคิดไว้เรียบร้อย เรียบร้อยเลยนะ
อืม
ซึ่งหนูก็เลยแบบว่า
ก็อย่างอย่างที่เซล่าพูดเลยอ่ะ
พอแบบ นัดแบบว่าเออให้มายืนคุยกันหรืออะไรเงี้ยสักแบบวันละแป๊บหนึ่งอะแล้วค่อยออกไปอะไรเงี้ย ก็ ยากที่จะทำให้เขามารวมกันได้อะ หนูก็ไม่รู้ว่าควรทำไงเหมือนกันตอนแรกก็คิดถึงขนาดว่า ไม่งั้นก็ยุบไปเลยเพราะว่า รู้สึกแบบเหมือน พูดอะไรไปแล้วคนในแก๊งไม่ค่อยแบบ
หรือถึงเวลาแล้วที่เจ๊ติ๊กกับเจ๊ปัญญาต้องแปลงเพศซะแล้ว
ไม่ค่อยฟังไม่ค่อย
วายตายแล้วปะลูก
ผมเอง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 
<laughs>
ไม่พี่มองว่าอย่างนี้มากฝ่ามั้งเขาได้อาวุธของเสร็จหมดแล้วเขาไม่รู้จะทำอะไรแล้วเขาไม่มีอะไรตีเราต้องหาแบบ passion ที่แบบว่า
คือ
พี่มองพี่มองอย่างนี้นะสมหญิงก็พี่ว่าพี่พี่ว่าของเขาน่าจะน่าน่าจะมีแล้วแหละเพราะว่าช่วงที่พวกที่ไม้เข้ามาอะไรเข้ามาไม้ภูเข้ามาปะพี่ก็เห็น แก๊งเราก็คนเยอะเหมือนกันนะทีที่แล้วอะ เขาก็มากระตือรื้อร้นอยู่อยู่นะแต่หมายถึงว่าเขาพี่ว่าน่าจะเขามีของกันหรือเปล่ามันเลยทำให้ไม่รู้เข้ามาทำอะไร
ใช พอ
หรือเปล่าอย่างนี้เปล่าลูกแล้วทีนี้เข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยมันไม่มีอะไรให้ทำ หรือเปล่าพี่พี่มองว่างี้มั้ง เราเราพี่ไม่พี่ไม่เห็นเราตีกับใครอ่ะ
หนู ก็ คือเอาจริงๆแก๊งหนูอะเป็น <laughs> คือเอาง่ายๆคือแบบรักสงบมากเลยนะคืออยู่กันของหนูอย่างเงี้ยอย่างวันที่แก๊งเทาเรียกไปคุยอะก็ยังพยายามที่จะแบบไกล่เกลี่ยนะแต่เขาบอกว่า เขาเขาไม่โอเคกับสิ่งที่เบิ้มทำซึ่งจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ตรงกันขนาดนั้นกับที่เขาพูด แล้วมันก็ทำอะไรไม่ได้เพราะวันนั้นหนูก็ไม่หนูก็ไม่อยู่แต่ว่า ก็คือมันก็คือการตัดสินใจของคนในแก๊งนะวันนั้นก็คือให้ยอมให้กล่องเขาไป แล้วก็ยอมจบเพราะว่าตอนนั้นคือคนอ่ะมันน้อยมากจริงๆแบบ คือคนในสล็อตตอนเนี้ยคือมันน้อยอ่ะแล้ว คนที่อยู่ก็อยู่ก็อยู่ต่อไปคนที่เขาไม่มีไฟไม่มีใจกลับเข้ามาเขาก็พักของเขาออกไปอย่างนั้นนะ
พี่มองว่าเขาไม่ได้ขึ้นของมาเพื่อพักหรอกเชื่อพี่ดิเขาไม่ได้ขึ้นของมาเพื่อเอากล่องตีวุฒ ให้กันหรอก พี่มองว่าเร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 าไม่ไม่ได้คุยกันเองหรือเปล่า บาง
คุยแล้วพี่
บางคนเขาอาจจะอยากตีก็ได้ เราลองไปคุยดูแต่พี่ว่าถ้าแนะนำนะอย่าตีโอเวอร์เลยบอกมันจะมันมันจะดับมันจะไฟมันจะดับเข้าไปเก่ายิ่งไม่มีไฟเสร็จแล้วมาตีกับโอเวอร์มันไม่ได้ทำให้แบบว่าเรามีกำลังใจมากขึ้นนะพี่มองว่าเราไปตีกับแก๊งที่เราชนะเขาได้หรือว่าเรามีสิทธิ์ชนะหรือสูสีเงี้ยพี่ว่าแก๊งเราอาจจะมีไฟกลับมาก็ได้
ไอ้ปัญญาพูดถูก
พี่มองอย่างนี้นะ
เจ๊โค้ดปัญญาว่ะ
อ่ะส่วน ที่จากที่มาพี่พี่พี่เป็นโค้ชอาหารมานะพี่ก็เออประมาณนี้แหละ
ผมก็หมดไป โค้ดอาหาร
<laughs> เออแต่เชื่อพี่เถอะมันยังไงมันมันพี่ว่ายังไง
ผมก็หมดไปนะพี่ผม
ถ้าเราไปตีพวกเอ็มซีไปตีอะไรอ่ะพี่ว่าไฟมันยัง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 พอจะสนุก
ก็ไม่เข้าหมดไปทีละเข้ามาฟาร์มอาวุธใช่ดิ
เชื่อพี่ลองลองลองค่อยๆคุยดูถ้าไม่ไหวก็ตามน้ำของเราอ่ะ บางคนเขาอาจจะติด โอ ซี จริงๆก็ได้บางคน ชีวิตไม่เที่ยง
อีกอย่างก็คือแบบ
พวกนี้กินเมี่ยงเดียว
อีกอย่างก็คือเหมือนหนูสำหรับหนูนะหนูมองว่าเหมือนแบบการส่งของ
ไม่เห็นรับรายได้เลย
มันมันมันหนูสำหรับหนูนะหนูมองไม่ได้ว่ามันหนักแต่บางคนก็บอกว่ามันหนักเกินไปพอเพิ่ม แก๊งมันก็จะไปช้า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 ลงไปเรื่อยๆพอลดของอะไรเงี้ย แล้วอีกอย่างหนึ่งคนก็ เหมือนแบบพอรับคนเข้ามันก็เหมือนแบบผู้หญิงหนูมองว่าผู้หญิงอะไฟมันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่อะแล้วมันมันเหมือนแบบ ก็ไม่ไม่ได้มีใครที่หนูโพสทุกวันทุกวันอะไม่มีใครติดต่อมาเลยนะพี่เชื่อไหม
มันหลาย ๆ อย่างหรือเปล่า เราเราต้องแก๊งพวกเรื่องพวกเนี้ยเราต้องคุยกันในแก๊งเราอะเราต้องเรียกนัดประชุมหรืออะไรสัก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  สักครั้งนึงอะ
มันหนูพูด เมื่อวานหนูก็เพิ่งพูดไป
แล้วถ้าคนไหนแบบ
มันมันไม่ได้ดีขึ้นเลยอ่ะหนูประชุมมาตลอดหนูไม่มีอะไรดีขึ้นเลยอ่ะ
คือถ้าสมมติว่าเราจะรันต่อเนี่ย เราต้องตัดตัดตัดสิ่งที่มันไม่สามารถพยุงให้เราไปต่อได้ออกเราก็รวมดูว่าเรามีคนขอคนจริงจังอะไรเงี้ยเพราะว่าคนที่อยู่มันเหนื่อยคนนี้ไปนะ
หรือถ้าคนไหนแบบหมดไฟหมด passion แล้วอ่ะ ผมพร้อมจะเป็น passion ให้นะ
อืมตาอ้วง ก็ลองลองดูอ่ะแต่พี่แนะนำนะ จี เอ็ม ซี อ่ะสนุก เชื่อพี่ดิมันเขามีไฟพี่ดูอยู่มันเขาน่าจะมีไฟอ่ะ แต่เราคนเราต้องพร้อมด้วยอ่ะ
เห็นเจตีตี้บอกสนใจใส่สูทฟ้าอยู่ไม่ใช่เหรอเจตีตี้
พี่อย่าเลย
โอเคครับงั้นเดี๋ยวหนูลองไปคุยกันอีกทีนึงก็ได้ค่ะ
อืมน่าจะส่วนหนึ่งนั่นแหละอาร์ตี้อย่าทำแก๊งเขาแตก
ส่วน ไอ้เรื่องที่ว่าในเมืองมันไม่มีอะไรดึงดูดทำให้อยู่ต่อ อันนี้ผมก็ทำอะไรไม่ได้หรอกครับมันอยู่ที่เมืองอ่ะ อืม คือถ้าพูดกันตรงๆคือถ้ารอได้ก็อยากให้รอครับแต่ถ้ารอไม่ได้ก็เข้าใจ เพราะว่าพวกผมเองก็รอเหมือนกันไม่ใช่ว่าผมไม่รอ พวกผมก็ยังไม่รู้เลยว่ามันจะเป็นยังไงมันจะมาอะไรเมื่อไหร่อะไรมันจะมาตอนไหน ก็รออย่างเดียวครับได้แต่รอ
ยังมีจุดหมาย
กล้วย
มึงเอาไงไหนต้า
อ้าวเพื่อน เพื่อนเรียกผมมาครับนี่
ก็ถามไปเธอ
เทอร์โบเงินแก๊งต่อไปกี่บาทเทอร์โบ
สองแสนครับ
โห มีของด้วยไหม
ไม่มีครับ
ยังไม่ครบขาดสามหมื่นเดี๋ยวสามหมื่น
ผมยิงเดี๋ยวผมไม่อยู่เดี๋ยวผมไม่อยู่ด้วยก็ได้
อ๋อพี่จะมาอยู่ด้วยเหรอ
มันขึ้นมันขึ้นสองแสนแล้ว
ผมด้วย
เจ๊ยาย่า
พี่ก็ส่งแสนเดียวเหมือนเดิมอ่ะพี่ปัน
ใช่เหรอโอเค
ใช่ป่ะพี่ปันส่งแสนเดียวป่ะ
ใช่ใช่
ฮัลโหลเอาไงเนี่ยไอ้ต้า
แต่ค่าแท็กพี่ยังจ่ายไม่หมดเลยนะ
เออแต่กูจัดการให้นะมึงใจเย็นเพิ่งกลับมา
โอเคครับขอบคุณมากครับพี่
มาทวงเหี้ยต่อหน้าผู้หญิงนะกูใส่เดี่ยวกับแม่งมั้ง
พี่ติดพี่ติด
เออหลายเทื่อแล้วหลายเทื่อแล้ว
หลายทีละมึงหลายทีกูละไอ้สัตว์ ที่นี่ชอบเผาอยู่ด้วยไอ้สัตว์
พี่ติด พี่ติดนี่แก๊งอยู่เท่าไหร่นะสองล้านปะ
ใช่
อุ้ยดูดิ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 ปัญญาดูดิดูดิเจ๊ยาย่า
ทำไม
แล้วเขามามามาทวงทวงสองล้านนั่นน่ะเห็นไหมถามยอดเนี่ย
ไอ้ที่นี่โดนกระทืบนะไอ้สัตว์
เรื่องนี้มันยังไง
โทษครับ โอ้ตาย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 
ตายตาย
ฮ่าฮ่าไอ้เหี้ยเนี่ย มึงเป็นจิตอ่อนๆจริงๆนะ
จิตอ่อน
เล่นเปล่า